ดวงความรักชาวราศี สิงห์ ชาวราศีสิงห์ใครที่อยากได้ลูก ใครที่อยากได้ ลูกสาวลูกชายมาสืบในเรื่องของเชื้อสายสายเลือด ในช่วง30วันนี้ ขอให้ชาวราศีสิงห์ ไม่ว่าจะเป็นยองยองซอย ไม่ว่าจะเป็นซอยเตียงสุดไม่ว่าจะเป็นการซีดอุ้ย ในช่วงนี้30วันนี้ชาวราศี สิงห์จะมีข่าวดีอาจารย์บอกเลยขอให้ปี้ ปี้นะ หลายหลายท่านไปบนบานศาลกล่าวไว้หลายสำนัก แต่สำนักแรกที่ควรจะไป โรงพยาบาล แล้วถามว่าถ้าหนูมีลูกยากทำยังไง มันมีหลักวิทยาศาสตร์อยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันชาวราศีสิงห์ ก็คือท่านที่เกิดระหว่างวันที่17สิงหาคมจนถึงวันที่16กันยายนที่รักขา เอาเป็นว่าหนุ่มโสดสาวโสดในช่วงนี้ จะมีข่าวดี ไม่ว่าคนคนนั้นที่เราคุยอยู่เขารู้สึกยังไง แล้วเขาจะแต่งงานกับฉันหรือเปล่าอาจารย์ หนูเนี่ยหามาเยอะแล้วนะไม่ว่าจะเป็นไอ้ด่างก็พลาด จะเป็นไอ้เด่น หนูก็แพ้ทาง เพราะฉะนั้น ในช่วง30วันนี้ในช่วงเดือนพฤศจิกายน ชาวราศีสิงห์ อาจจะต้องใช้ความอดทนเพราะอะไร เพราะว่าชาวราศีสิงห์ตอนนี้ ให้มั่นใจได้เลยว่าชาวราศีสิงห์เสน่ห์มาเต็ม ชาวราศีสิงห์เนี่ย สัญลักษณ์ก็คือสิงห์ มีความเป็นเจ้าป่ามีความที่ เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าทรงอำนาจ ทรงอำนาจทรงบารมีมีความเป็นผู้นำ เหมาะแก่เป็นนักการเมืองหรือว่าหนูจะหาผัวเป็นนักการเมืองดีอาจารย์ ก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์ที่กำลังพิจเพ่งเล็งแลตรงฟากกระแชงตะแคงคอยดูตามดูลำแพน ในช่วงนี้จะมีในเรื่องของโอกาสของการขอแต่งงาน ช่วงพฤศจิกายนเนี่ยเป็นช่วงที่เขาเรียกว่า หน้าหนาวเนี่ยมันเหมาะแก่การ ตบมือ มันเหมาะแก่การตบมือ เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีสิงห์ที่ผ่านมา เจอผู้ชายเดี๋ยวร้ายเดี๋ยวดีเดี๋ยวบ้า เดี๋ยวก็ดี เพราะฉะนั้น การตัดสินใจที่จบกันไปแล้วเป็นเรื่องของอดีต ส่วนในเรื่องปัจจุบันที่กำลังจะเกิดขึ้นภายใน30วันนี้ จะเป็นข่าวดีแต่ก็ดูด้วยว่าเขาเป็นโรคเป็นร้าวอะไรหรือเปล่า นะไปเช็คเลือดไปตรวจเลือดเลยมึงไปเอาหามเอาหีบไปตรวจเลยมีโรคอะไรหรือเปล่า เพราะฉะนั้นไพ่สี่ดาบหมายความว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดมาก คนคนนั้นอาจจะเป็นปีศาจร้ายมาในรูปของเทพบุตรก็ได้ อาจารย์เคยสอนไปหลายคลิปแล้วเรื่องของการดูคนไม่ว่าจะดูตอนโมโห ไม่ว่าจะตอนดูเขาตอนที่เขารวยหรือว่าตอนที่เขาไม่มีจะแดก มันจะส่งสัญญาณไปถึงมิติลึกๆของจิตใจของเขา เพราะการสร้างภาพในขณะแรกเนี่ยยังไงก็แล้วแต่มันสร้างดีหมดใจดีหมดอยากกินอะไรทุเรียนเหรอเดี๋ยวจะหาให้ ชอบอะไร ชอบกินน้ำพริกกะปิเดี๋ยวผมหาให้คือมันทำทุกอย่างจนกว่าจะได้ปี้นี่คือผู้ชาย แล้วคนที่โสดอยู่ ถ้าไม่อายุน้อยกว่าก็ต้องเป็นคนที่ ใกล้เคียงกัน เนี่ยไพ่ขึ้นมาแบบเนี้ยดีมาก แต่ถ้าเกิดมันมีอีดงอีดาบอะไรไล่มาเนี่ยอาจารย์ก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยในช่วงนี้อาจจะต้องดูดีๆแต่จำไว้ว่านี่เป็นเพียงการพยากรณ์ แล้วการพยากรณ์ความแม่นยำไม่เกิน 85% ในการดูคลิป แต่ถ้าตัดสินใจไม่ได้ระหว่างไอ้คาเมลอนกับไอ้เจ้าด่างเอาใครดีอาจารย์ให้โทรหาหมอดู นะชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนที่เขาเรียกว่ามีพลัง เป็นราศีที่ค่อนข้างจะเอาใจตัวเองนะแต่ชาวราศีนี้ก็ต้องบอกว่ามีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะแล้วเขาจะคอยปกปักรักษาคนที่เขารักเหมือนกับพระราชาที่ดูแลราษฎร ตัดสินถูกผิดก็เกิดจากพระราชาถ้ามองย้อนกลับไปเป็นพันๆปี นะเพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์มีอะไรดีๆค่อนข้างเยอะแต่เรื่องของความเจ้าชู้ ไม่เป็นสองรองใครแล้วชาวราศีนี้เสน่ห์แม่งแรง ปรารถนาสิ่งใดกูต้องได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าหำจะใหญ่ขนาดไหนหีบจะสวยเลิศเลอขนาดไหนกูจะต้องเอามาให้ได้เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์30 วันนี้จะมีข่าวดีแต่ก็ขอให้ดูเรื่องของอะไร ผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ความเห็นของผู้หลักผู้ใหญ่ อาจจะไม่ได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับสิ่งที่เรา คิดไว้เพราะฉะนั้นการแต่งงานหรือว่ามีการขึ้นเสาลงเรือนเป็นเรื่องของ คนสองคน ส่วนเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องของการให้เกียรติเรื่องของการให้ความเคารพเป็นอีกเรื่องหนึ่ง แล้วหลายๆ ครั้ง ก็มีหลายๆ คู่ที่ตัดสินใจผิด เป็นครอบครัวแล้วแต่งงานกันแล้วมีลูกแล้วแล้วไปปรึกษาครอบครัวทางผัวทางเมียพ่อตาแม่ยายอันนี้ก็จะได้ทัศนคติในรูปแบบที่เขาเรียกว่า ฝั่งใครฝั่งมันเพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้ถ้าเราปรึกษาคนถูกชีวิตคู่ก็ดี ถ้าเราปรึกษาคนผิดชีวิตก็พังเพราะฉะนั้น ถ้าเราไปถามคนที่มีคู่เขาก็จะบอกว่ามึงก็ต้องอดทนปากก็อย่าหมานักสิเหี้ย มันจะออกมารูปนี้แต่ถ้าไปถามคนที่บ้านแตกสาแหรกขาด เป็นโสดมานานและเป็น10 ปีเขาก็จะบอกเราว่ามึงเลิกเถอะมึงเชื่อกู มีเมียลำบากมึงกูโดนเมียด่ามาตลอดชีวิตจนหัวใจกูจะวาย หรืออาจจะไปถามอีแรมใจอีแรมใจก็ต้องตอบว่ามึงเชื่อกูเหอะหำพวกเนี้ย ลำบากอีกมึงอย่าไปสนใจมัน เพราะฉะนั้น การตั้งคำถามแล้วคนที่จะตอบคำถามเราบุคคลเหล่านั้นมีความสำคัญกับชีวิต เอาเป็นว่าในช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังก็ระวังเรื่องของมหาเสน่ห์ของเราเพราะนั้นชาวราศีสิงห์อาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งโอ้โหอาจารย์ เข้าทางผมเลยที่ผ่านมาเนี่ยผมแม่งเต็มกั้นเต็มกลืนเลยใช้แต่มืออาจารย์ เอาเป็นว่าชาวราศีสิงห์จะเจอกันเรื่องของอะไรคนที่ศีลเสมอแล้วเป็นแม่บ้านแม่เรือนที่ดีนะไพ่ใบนี้ เทพีเดมิเตอร์เป็นคนที่ โดนถ้าดูดวงอาจารย์บ่อยๆก็จะเห็นไพ่เดสนะไพ่ฮาเดส ไม่ใช่คนนี้ว่ะเอาเป็นว่าไพ่ใบนี้หมายความว่าเป็นเรื่องของแม่ เป็นเรื่องของจริตของความละเอียดนะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นผู้ชายผู้ชายก็จะได้ผู้หญิงที่เป็นแม่ศรีเรือน ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะได้ผู้ชายที่เพียบพร้อมไปด้วยของ จริยธรรมมารยาทอย่างดีการดูแลรายละเอียดต่างๆ ความอุดมสมบูรณ์ในบ้านก็จะไม่พร่อง เพราะฉะนั้นมันมีหลายๆท่าน ที่ถามว่าอาจารย์ หนูอยากจะได้ผัวผมอยากจะได้เมียเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นมงคลกับชีวิตบ้าง เรื่องของการตกแต่ง เรือนร่างของเราไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหน้าผมนาฬิกาสร้อยคอหรือว่าเป็นเลสอะไรที่ใส่ตามข้อไม้ข้อมือ อัญมณีที่ทำให้เกิดโชคลาภความรักที่มันลงตัวสำหรับชาวราศีสิงห์ ก็คือทับทิม ไงหรืออาจจะเป็นออนิกซ์หรือว่าจะเป็นสตาร์ ลองไปหาดูว่ามันเป็นยังไงเอามาทำเป็นจี้ก็ได้สวยๆใส่ตามคออาจารย์ก็มีความเชื่อของอาจารย์อาจารย์เบียร์จะบ่นอะไรก็อันนี้พุทธคุณของอาจารย์เขาไม่เชื่อพุทธคุณเรื่องของเขาไม่เรื่องของอาจารย์ นะ ก็ดูกันระยะยาวว่าการสอนของอาจารย์เบียร์อาจารย์เห็นด้วยนะกับสิ่งที่เอาเรื่องของหลักธรรมมาสอนแต่ในระยะยาวในโลกของความเป็นจริงมันไม่ได้มีมิติเดียว เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือความเชื่อทั้งนั้นบนโลกใบนี้ อยู่ที่ว่าความเชื่อของเราไปทำให้ใครเดือดร้อนหรือเปล่าถ้าความเชื่อของเรา ไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อนไม่มีปัญหาเชื่อไปเลยอย่างอาจารย์เนี่ย ผ่านวัดไหว้ไปกูว่าก็กูจะไหว้แล้วมันจะเป็นเฮี้ยแล้วมันจะไปเดือดร้อนใครวะ เราเห็นพระพุทธรูปเราไหว้แล้วจะไปเดือดร้อนใครวะไม่เข้าใจ อาจารย์ก็ไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำไปอย่างที่อาจารย์ถ้าเราไหว้แล้วทำให้เกิดความรู้สึกดีทำต่อไป แล้วอาจารย์ก็จะไม่ทำตัวเป็นศูนย์กลางของจักรวาลไม่ต้องมาเชื่ออะไรอาจารย์ นะเพราะฉะนั้นเรื่องของการดูดวงมันคือความเชื่อล้วนๆเอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีสิงห์ดาวประจำวันเกิดของชาวราศีสิงห์ประจำชีวิตเลยนะก็คือดาวอาทิตย์มีความยิ่งใหญ่มีความทรงพลัง ก็หมายความว่าชาวราศีสิงห์ถึงจะติดขัดอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายนะ ชาวราศีนี้จะประสบความสำเร็จทุกด้าน อาจจะเคยพลาดพลั้งอาจจะเคยเกิดอุบัติเหตุ อาจจะเคยโดนถูกหักหลังมา แต่นั่นเป็นเรื่องของอดีต นะว่ากันเช่นนี้เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีสิงห์ใครที่กำลังเล็งไอ้หนุ่มน้อยอยู่กำลังรุ่นขบเพาะเนี่ย ก็จะได้ไอ้ด่างไปกิน หรือว่าท่านใดที่กำลังเล็งผู้หญิงอยู่ก็จะได้ใคร มาเลีย มาแล้วเลีย เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีสิงห์ ถามว่ามีขี้หึงไหมถ้าเป็นผู้หญิงมีความขี้หึงค่อนข้างหนักแต่ถ้าผู้ชายก็ไม่เท่าไหร่เขาเรียกว่าเป็นคนที่มีเหตุมีผล เอาเป็นว่าสำหรับชาวราศีสิงห์ส่วนในเรื่องของสุขภาพก็ระวังเรื่องของอะไรการแน่นหน้าอกเรื่องของกล้ามเนื้อหรือว่าโลหิตเป็นพิษว่ากันตามตำราแบบนี้ ส่วนในเรื่องของ สุขภาพว่าไปแล้วสี่ดาบ ระวังเรื่องของสุขภาพตัวเองด้วยแล้วก็สุขภาพของคนที่เรารัก คิดอะไรทำเลย คิดอะไรแล้วทำเลย เพราะฉะนั้นในช่วง30วันนี้ ถ้าไปดูตามหลักโหราศาสตร์หรือว่าดวงดาวก็จะทายเป็นแนวเดียวกันทั้งหมด แต่ถ้าเป็นไพ่ยิปซีขโมยดวงได้ไหมไม่มีทาง นะ เพราะฉะนั้นท่านใดอยากจะดูดวงส่วนตัวก็จะมีขึ้นหน้าจอตามนี้ส่วนท่านใด ที่เกิดในราศีสิงห์แล้วยังมีเรื่องของภาระผูกพัน เกี่ยวกับเรื่องของสมบัติเกี่ยวกับเรื่องของความอิสระของเรา ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์ เสียเงินเสียทองไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทนายความไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทาง เรื่องของการเดินเอกสารต่างๆมีเรื่องของค่าใช้จ่ายพอสมควร ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่อาจารย์กำลังจะพูดต่อไป มันก็คือเรื่องของการจดทะเบียนสมรสไม่ได้มีประโยชน์กับความรู้สึกภายใน แต่มันมีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์นอกกาย จากหนึ่งคนมีเงินเดือน 30,000 พอสมรสปุ๊บมี 60,000 มีความมั่นคงทางการเงินเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของความรักความรู้สึกแต่มันเป็นเรื่องความมั่นคงทางสถาบันการเงิน ผลประโยชน์ล้วนๆแล้วถามว่า หลังจากนั้นอาจารย์ ถ้าจะเลิกเสียตังค์มา ถ้ายอมกันโดยละม่อมมันก็ไม่มีอะไรก็ไปเซ็นหย่ากันจบแต่ถ้ามีฝั่งใดฝั่งหนึ่ง ไม่ยอมแล้วก็ ฟ้องร้องเสียเงินเสียทองเป็นแบบนี้ส่วนท่านใด ที่มีความรู้สึกพิเศษ กับคนในที่ทำงาน นะก็อาจจะรู้สึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงกับเรา ก็ต้องตอบไปเลยว่าเขาก็คิดไม่ต่างจากเรา นะแต่ยังไงก็แล้วแต่ต้องเกิดการเช็ค ต้องเอาให้ชัดเพราะหลายๆครั้งบางครั้งบางคราวเราก็กลายเป็นคนที่สองคนที่สาม จะเรียกอะไรก็แล้วแต่โลกใบนี้ ยังนำเดินในรูปแบบนี้ ตลอดไปอีกล้านปีก็เป็นแบบนี้ เพราะธรรมชาติสร้างผู้หญิงมาปกครองโลกใบนี้จึงมีจำนวนมากกว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าอาจารย์ แล้วหนูตกลงหนูจะมีผัวได้ไหมเนี่ย สมัยนี้ไม่รู้ว่า1 ต่อ 3หรือว่า1 ต่อ 4แล้วผู้ชายจะน้อยกว่า นะเอาเป็นว่า ผู้ชายบางคนแม่งก็มีเมีย2 คน3 คนบางคนมี 4-5 คนแต่ถ้ามึงปี้ไหวก็ตามสบาย แล้วจะรู้ นะ เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องความรักความใคร่ก็อยู่ประมาณนี้ สำหรับชาวราศีสิงห์ใกล้ปีใหม่แล้วอาจารย์ก็ขอให้ทุกอย่างประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการทอง อ่ะว่ากันเช่นนี้หลังจากนี้ อาจารย์เทพก็จะพูดถึงเรื่องยังไงก็แล้วแต่ รัฐบาลชุดนี้ อาจารย์บอกเลยอาจารย์ไม่ค่อยใส่ใจอะไรกับพวกนี้แล้วแต่ก็ต้องระวังเพราะอะไร การเปลี่ยนรัฐบาลมันจะโยงเกี่ยวเรื่องของการแก้กฎหมายเสมอไป แล้วถามว่าแก้ให้ใคร แก้ให้พวกเขาเอง พวกเราเนี่ยเขาเรียกว่าปลาซิวปลาซ้อย ชีวิตไม่ได้ดีขึ้นหรอกต่อให้แม่งเปลี่ยนรัฐบาลโคตรพ่อโคตรแม่ดีชีวิตเราก็ไม่ได้ดีขึ้นเพราะสุดท้ายแล้วการที่เราจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ตัวเราส่วนหนึ่งโชคชะตาส่วนหนึ่งต้องอาศัยดวงตราบใดที่โลกใบนี้ยังมีหัวกับก้อย มันต้องอาศัยดวง ตราบใดที่ยังมีเลข ลอตเตอรี่อยู่ต้องอาศัยดวง ไม่มีทางคำที่ว่าฉันลิขิตชีวิตตัวเองเป็นคำพูดเลอะเทอะ นะเลอะเทอะบางอย่างที่ควบคุมไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องของดวงอะไรที่ควบคุมได้นั่นแหละเราควบคุมชะตาชีวิตตัวเองมันได้แค่นี้บนโลกใบนี้มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นอาจารย์จะขายกระเป๋า ถ้าไม่ขายก็ไม่มีแดกส่วนท่านใดที่เห็นโฆษณาด้านหลังนี้ อาจารย์ไม่คิดสตังค์นะ อาจารย์ไม่คิดสตังค์สักกระหลึงเดียวแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องมาดูดวงอาจารย์ไม่จำเป็นที่จะต้องมาซื้อกระเป๋าอาจารย์แล้วต้องถึงจะได้โฆษณาไม่ อาจารย์อยากทำแบบนี้เพื่อส่งต่อบางสิ่งบางอย่างที่อาจารย์ได้รับจาก สังคม ได้รับจาก FC แฟนคลับของอาจารย์เทพ ก็ถือว่าเพื่อนที่มีมากช่วยเพื่อนที่มีน้อย แล้วทุกวันนี้ก็ต้องยอมรับความจริงว่าอาจารย์ทำทุกวันนี้เพื่อ เงิน อย่ามามีความตอแหล เพราะอะไรแม้กระทั่งอาจารย์เบียร์ที่สอนในเรื่องหลักธรรมถามว่าวันนี้ทำเพื่ออะไร เงินตราบใดที่ยังต้อง จ่ายเงินให้กับแบงก์ตราบใดที่ยังต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ อย่ามาพูดว่าฉันทำเพื่อ บุญกุศลไม่มีอยู่จริง นะ ฉันทำการกุศลไม่มีอยู่จริงเพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้เงินมาแล้วเราจะนำเงินไปทำอะไรอันนี้สำคัญกว่ามีให้เยอะก่อน หลังจากนั้นเงินที่มีเยอะมากพอส่งต่อสู่สังคมอันนี้จบ แต่ก็ต้องดูที่มาว่า มาถูกต้องหรือเปล่าเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นเรื่องของการเงิน อาจารย์เชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์ศักดิ์สิทธิ์ คนที่รู้คุณค่าของเงินคนที่ให้เกียรติเงินคนที่ไม่ดูถูกเงิน สำหรับอาจารย์ คนที่เรียกทรัพย์ได้มาก นี่คือเรื่องศักดิ์สิทธิ์ เพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์สุพิชยารุ่นพรีเมียม 29,700 หนังอย่างดีได้อย่างดีนะเป็นไหมอย่างดีจากประเทศญี่ปุ่นเอามาตัดเย็บให้พวกเราเย็บแล้วรวยเย็บแล้วรวยรุ่นคลาสสิก 13,900 รุ่นนี้ อันนี้เหลือใบสุดท้ายแล้วอาจารย์ก็จะไม่ผลิตแล้วจะผลิตไปกลับไปเป็นรุ่นดั้งเดิมอันนั้นถือว่าโอเคกว่า เอาเป็นว่าสำหรับเรื่องของกระเป๋าสตางค์เนี่ย อาจารย์มีเรื่องอยากจะพูดในเรื่องของการ ใช้กระเป๋าสตางค์ที่ถูกต้อง ควรจะใช้ยังไงควรจะรูดซิปก่อนอันดับแรก อาจารย์เทพ แล้วปลุกเสกมายัง เราจะเรียกว่าอะไรก็ได้การให้ แบ่งปันนี่ก็คือการให้ถวายนี่ก็คือการให้ บริจาคนี่ก็คือการให้ เพราะฉะนั้นมันมีหลายคำมากเหลือเกินแต่ถ้าถามอาจารย์อาจารย์ไปทำพิธีเรียกขวัญเงินเรียกขวัญทองทุกใบ แล้วการใช้กระเป๋าครั้งแรกสำคัญที่สุดเหมือนอาการขึ้นบ้านใหม่เลย อาจารย์เนี่ยจะรูดซิปก่อน แล้วรูดวันไหนล่ะอาจารย์ อาจารย์รูดวันศุกร์ เพราะอาจารย์เกิดวันศุกร์ท่านใดเกิดวันจันทร์ทำวันจันทร์เกิดวันอังคารทำวันอังคารอย่ามีความคิดว่า ดาวอังคารไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้ นะเพราะฉะนั้นวันเกิดเราดีหมด อาจารย์ก็จะจัดเรียงเรื่องของอะไร แบงค์เนี่ยให้เรียงเป็น เขาเรียกว่าแนวเดียวกันทั้งหมดแล้วใส่กระเป๋าสตางค์แบงค์ยิ่งใหม่ยิ่งดีสำหรับครั้งแรกใส่เข้าไป ใส่ให้เงินนี่นอนเหยียดยาวสบายอกสบายใจนะอย่าเอาอะไรไปเบียดเสียด ใส่เฉพาะแบงค์กับบัตรเท่านั้น หลังจากนั้นทำอะไรต่อ
กระเป๋าสตางค์สุพิชญา เสริมดวงเรียกทรัพย์ ยิ่งถือยิ่งปัง ยิ่งใช้ยิ่งรวย ธุรกิจราบรื่น เรียกลาภเก็บเงิน
ลูดซิปกลับทีละขา อาจารย์เป็นชาวพุทธ อาจารย์ก็จะทำพิธีตามภาษาของอาจารย์ใครจะด่าใครจะเรื่องของเขาไม่เรื่องกู อาจารย์ก็จะตั้งนะโมตามภาษาของอาจารย์แล้วก็สวดอิติปิโสตามของอาจารย์เอาหลักทำเอาหลักง่ายๆเลยหลังจากนั้นทำไง อาจารย์ก็จะคิดถึงแต่สิ่งที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าที่อยากจะใส่รูปร่างที่กำลังจะเกิดขึ้นภายในภาคหน้าของเรา ในเบอร์บัญชีของเรามีตัวเลขเข้าไปกี่หลักให้เห็นแบบนั้นเลยครอบครัวเป็นยังไงพ่อแม่เป็นยังไงโอ้โหพาพ่อพาแม่ไปกินอะไรพาไปกินปูดอง พายายไปกินอะไรพายายไปกินปลาหมึกยายไม่มีฟันแล้ว ให้เราเห็นสิ่งเหล่านี้แล้วส่งเป็นแคตตาล็อกสู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าจักรวาล ทำไมอาจารย์เทพถึงไม่พูดเป็นภาษาไทย เอาลึกๆไม่มีความมั่นใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะฟังภาษาไทยรู้เรื่องหรือเปล่า หรือว่าถ้าเป็นพระพิฆเนศแล้วเราจะพูดภาษาอะไรก็ยังงงอยู่ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยส่งเป็นรูปภาพจบแค่นี้ หลังจากนั้นเอาไปวางไว้ที่ไหน ตำแหน่งการเงินถ้ามีห้องพระไปวางไว้บน หิ้งพระ หรือว่าจะเป็นห้องพระเอาหาอะไรไปวางไว้3 วันแล้วก็เอามาใช้ปกติ จำไว้ว่าเราทำหน้าที่ของเรา กระเป๋าสตางค์ศักดิ์สิทธิ์ทำหน้าที่ของกระเป๋าสตางค์ เพราะฉะนั้นกระเป๋าสตางค์คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของอาจารย์ที่อาจารย์เชื่อ อาจารย์เทพแล้วไม่กลัวอาจารย์เบียร์เขาว่าก็เหลืองแกนะแต่อาจารย์ก็ไม่ได้อะไรนะแกก็เป็นคนดีคนหนึ่งอ่ะก็เคยเป็นหมอผีมาก่อนเคยเป็นหมอพระมาก่อนก็เลยเข้าใจในมุมนั้น แต่อาจารย์ไม่เคยไปประกอบพิธีอะไรทั้งสิ้นไปแก้กรรมให้ใครไม่ได้ เพราะฉะนั้นการดูดวงมันก็เป็นเรื่องของการดูจังหวะชีวิตก็แค่นั้นเอง หลังจากนั้นทำไง ถ้ามีโอกาสอาจารย์ก็จะไปขอพรอีกชั้นหนึ่งเอาให้แน่นเลย ขอพรกับพระที่อาจารย์เคารพนะ เป่าให้หน่อยเป่าพ่วงให้หน่อยหลวงตาเป่าพ่วงหน่อย แล้วเอากลับมาใช้สบายๆกระเป๋ายิ่งแพงยิ่งดีจำไว้ คุณคาเมดะจุนอิชิโร่เขียนหนังสือเล่มนี้ไว้นานหนักหนาแล้วนะชีวิตมั่งคั่งด้วยกระเป๋าสตางค์ใบเดียว เขาบอกเลยว่าถ้าคนรวยส่วนใหญ่ใช้ได้ผลเราก็ใช้ได้ผลเช่นเดียวกันอะไรที่ใช้นานๆซื้อของแพงใช้ไปเลยอยากประหยัดซื้อของแพงไปเลย แล้วการตัดเย็บของอาจารย์ นายช่างชั้นครูระดับประเทศ เป็นคนตัดเย็บให้เราอย่างที่อาจารย์บอกการตัดเย็บใช้ได้อย่างดีเป็นใยไหมอย่างดีจากประเทศญี่ปุ่นใช้แล้วแข็งแรงมาก นะแต่ซิปเนี่ย YKK ก็ตามสภาพ YKK แต่แม่งก็ดีที่สุดแล้วแหละ YKK ถ้าเมื่อไหร่ซิปรูดซิปพังส่งมาให้อาจารย์อาจารย์ซ่อมให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ว่ากันเช่นนี้ แล้วก็อาจารย์พูดอีกอย่างหนึ่งมันมีบางท่าน อาจารย์พูดสุภาพว่าคำว่ามันว่านะถ้าไม่สุภาพขอโทษ มีบางท่าน อยากจะลงทุนแล้วโทรปรึกษาอาจารย์หรือว่าดูในโซเชียลมีเดียแล้วกำลังเชิญชวนไปลงทุนเกี่ยวอะไรกองทุน รวมต่างๆอาจารย์บอกเลยว่า คนเหล่านั้นเป็นเพียงแค่เซลล์ที่มาพูดตาม YouTube มาพูดตามแพลตฟอร์มนู้นแพลตฟอร์มนี้เขาอยากขายหมดถ้าถามโบรกเกอร์ถามว่าตัวไหนดีโบรกเกอร์ มันก็จะบอกว่าดีทุกตัวเพราะเขาได้ ค่าคอม ฟังคำอาจารย์ไว้ดี ไว้ดีๆอย่าไปยุ่งกับโลกที่เราไม่รู้จักกับมัน นะ ขนาดเห็นกันแบบเนี้ย ยังเจ๊งได้ ก่อนที่จะตัดสินใจไปซื้อหนังสือเล่มนี้มาอ่าน400กว่าหน้า เขียนไว้ละเอียดมากอาจารย์สนับสนุนเลยคุณโรเบิร์ตคิโยซากิ อาจารย์ก็ได้ความรู้ทางการเงินก็เนี่ยไม่จำเป็นที่เราจะต้องรู้ศาสตร์ใดศาสตร์หนึ่งไม่ได้หมายความว่าเป็นหมอดูแล้วไม่ต้องมีความรู้เรื่องการเงินเป็นหมอดูแล้วไม่ต้องมีความรู้ในด้านอื่นๆไม่จำเป็น เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นกระเป๋าตังค์ก็ 29,700 แล้วราคานี้ไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมานั่งเถียงกันว่าถูกหรือแพง ตราบใดที่ยังมีกระเป๋าราคาหลักแสนหลักล้านแล้วการเย็บก็ไม่ได้ต่างกัน แล้วหนังวัวเนี่ยหนังวัวที่ห่างจากเคมีเนี่ยเป็นร้อยๆกิโล แล้วขณะที่จะต้องเอามาทำกรรมวิธีเพื่อเป็นหนังเนี่ย บุคคลเหล่านั้นเขาก็ปฏิบัติกับวัวด้วยความเคารพ จนมากลายเป็นกระเป๋าสตางค์สุพิชยาสั่งรวย นะกระเป๋าสตางค์สั่งรวยเรียกทรัพย์ซิปรูดได้ นะแล้วก็มีรุ่นพรีเมียมเนี่ยที่ มีรอยมีตำหนิอาจารย์ก็จะลดราคาเป็นพิเศษเลยนะยังมีอยู่หลายใบพอสมควรเอาเป็นว่า เรื่องของกระเป๋าสตางค์จำไว้นะอย่าดูถูกเงินแม้กระทั่งเหรียญกระหลึง อาจารย์เห็นเนี่ยรถเหยียบเดินเหยียบกันบู้บี้อาจารย์เก็บไว้เพราะอะไร จำไว้ว่าทุกธนบัตรทุกเหรียญมีรูปของพระเจ้าอยู่หัวอยู่ นะ ใครไม่รักพระเจ้าอยู่หัวส่งแบงค์มาให้หมดเลยอาจารย์รับไปหมดพระอาจารย์รัก เอาเป็นว่าถ้าเป็นเรื่องการเงินการทองอาจารย์เชื่อในเรื่องของกระเป๋าสตางค์สุพิชยาเพราะอาจารย์สามารถหาเงินแสนแรกได้ครั้งแรกในชีวิตจากความเชื่อนี้ เอาแค่นี้เพราะว่าจะต้องไอ้ไข่แล้ว ฝากไว้หนึ่งรุ่นสำหรับรุ่นเรนูอเล็กซานเดอร์ รุ่นนี้ 59,700 หาที่ไหนไม่ได้แล้วบนโลกใบนี้นอกจากอาจารย์เทพ แล้วของอาจารย์เทพเป็นงานมือล้วนๆเป็นงานที่ต้องใช้จิตวิญญาณอย่างมากในการตัดเย็บ ถ้าวันไหนนายช่างทะเลาะกับเมียจะไม่ตัดจะไม่เย็บ สามตัวไข่ คนเขาคิดถึงมึง เขาบอกเจ้าไข่หายไปไหน กูก็บอกเขาไปว่า ลูกเทพเอาไข่มึงออกไปหมดเลยก็เลยทำงานไม่ได้กูก็สั่งมาใหม่ แต่รุ่นใหม่นี่แข็งชิบหายเลยกูแกะยากไอ้ไข่ สามตัวนะแล้วพวกเราก็ได้ลุ้นได้เสียวกันทุกๆงวด เนี่ยอย่างน้อย พวกเราก็มีความหวัง ฮะตัวเลขมันทำให้เรามีความหวัง เนี่ยแข็งทุกอัน แข็งทุกอันในไข่ ไอ้เฮียนี่680อาจารย์มึงล็อกเลขหรือเปล่า680อาจารย์ขออนุญาตแล้วนะอาจารย์เนี่ยก็เอาเหรียญนี่แหละ เนี่ยมาเขียนตัวเลขขออนุญาตพระเจ้าอยู่หัวแล้วพระเจ้าอยู่หัวโอเคช่วยเหลือคนได้นี่680จากไอ้เจ้าไข่เป็นแบบนี้เลยเอาเป็นว่า เดี๋ยวอาจารย์จะเข้าเรื่องของการบุญและเดี๋ยวขอโฆษณาให้กับ FC หน่อย พี่น้องลูกศิษย์ลูกหาท่านใดอยู่ประเทศเยอรมนี อยากจะสมัครงานอยากจะมีงานทำ ร้านบูไทยสาขาเยอรมนีรับสมัครพนักงานนวด นะรับสมัครพนักงานนวดกินฟรีอยู่ฟรี ภาษีจ่ายเองห้ามยืมตังค์เจ้าของร้านสโลแกนอันนี้ชัดเจน แล้วขอให้คนที่ไปสมัครหรือว่าจะทำงานที่ร้านบูไทยต้องมีเอกสารถูกต้องตามกฎหมายทุกประการไม่มีข้อยกเว้นเพราะร้านนี้ถูกกฎหมาย 1,000,000%ท่านใดอยากจะกินเนื้อแดดเดียวก็เนื้อแดดเดียวคุณทองขาวตามเบอร์โทรศัพท์นี้ไปถามรายละเอียดกันเอาเองอยากจะเรียนภาษาฝรั่งก็ครูชลลี่ นะตามรายละเอียดอยากจะกินหน่อไม้ก็หน่อไม้คุณแสงตะวันหน่อไม้ระดับชาติเป็นแบบนี้เลย หรือถ้าจะแปลภาษาก็รับแปลภาษาอยากจะไปต่างประเทศก็ตามนี้ที่รักขา อยากจะพาลูกพาหลานไปกินอาหารดีๆมีโปรตีนวิตามินเกลือแร่ก็สตาร์ชาบูราคา188 บาทอิ่มไม่อั้น สำรองที่นั่งตามนี้ นะแต่ถ้าแคปหน้าจอไปจะมีราคาพิเศษเหลือเพียง159 บาทที่รักขาอยากจะไปต่างประเทศก็ Triple Point Travel ภาษาไทยเนี่ยบางทีนะอาจารย์ก็งงชิบหายเลย อาจารย์มีเพื่อนฝรั่ง จริงๆแม่งก็ตัวเดียวกันนะคำว่า เอเชียแต่เราออกเสียงว่าเอเชียแต่พอไปเป็นรัสเซียเสือกเป็นซอโซ่เพื่อนแม่งก็ฟังไม่ออกบอกรัสเซียแม่งรู้เรื่อง มันก็เป็นความผิดพลาดในการสื่อสารมาเลเซีย แม่งก็ไม่รู้ก็ต้องบอกมาเลเซีย ทั้งที่คำว่าเอเชียมันก็มีอยู่แล้วและตัวสะกดก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นไปกันต่อ อยากจะเปิดร้านอยากจะทำรวงอยากจะทำธุรกิจแล้วอยากได้ป้ายดีๆก็ชมรัฐทำโฆษณาครบวงจร ปรึกษาตามนี้ นะทั่วประเทศทั่วปริมณฑลนะทั่วกรุงเทพหรือท่านใดอยากจะไปทำหน้าทำตาให้มันสวยขึ้นอยากให้ผัวรักผัวหลงเมียรักเมียหลงก็ไปปรึกษาคุณหมอการ คุณหมอการแสนสวย แพทย์หญิงทิติการโทรไปถามรายละเอียดแต่ถ้าแคปหน้าจอไปอีก ก็จะมี ราคาพิเศษให้กับลูกศิษย์ลูกหาที่โฆษณามาทั้งหมดไม่มีใครจ่ายตังค์ให้อาจารย์นะแต่ก็มีลูกศิษย์บางท่านส่งค่าจัดน้ำจิ้มมาจัดค่าขนมมาให้ลูกๆเดี๋ยวเรื่องของบุญต่อ ช่วงปีหน้าอาจารย์จะมีโครงการ รองเท้าเพื่อนน้อง นะ เพราะว่าตอนเด็กๆอาจารย์ก็ไม่มีรองเท้าใส่ไปโรงเรียนรองเท้าแตะก็ไม่มีใส่ก็เดินแม่งตีนเปล่าแต่ก็โตมาหน้าตาดีจนได้อาจารย์ก็งงโลกใบนี้ เพราะนั้นปีหน้า 2568 นี้เป็นปีดีเป็นปีแห่งการกอบโกยเลย ฮะ อาจารย์จะแบ่งเงินครึ่งหนึ่งไปซื้อรองเท้าให้กับน้องๆอาจจะด้วย สิ่งที่เราเจอมาเราก็อยากให้น้องๆได้สิ่งที่ดีนะแต่ในตอนนี้ก็ยังทำบุญเหมือนเดิม รถวีลแชร์เพื่อพี่น้องผู้พิการตามเบอร์บัญชีนี้อ่ะแค่นี้ที่ราคา